สวัสดีคร
สวัสดีครับวันนี้เราพบกันอีกแล้วกับรายการ
ั บ
นัก
นัก
นักเต้น
เต้น reaction
เต้น
reaction
ไม่ได้พูดเหรอ
ไม่ค่อยพร้อมเพรียงกันเท่าไหร่
เอ๊ะ
เปล่าไม่ใช่นะบอกพูดไม่พร้อมกันอ่ะ
เออ
สวัสดีครับป่าบอสครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเจสลักครับผม
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะนัทนลินทร์ค่ะ
W N N
ยาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เปียนเออ
เอา
ค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะ เราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะ ทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction ตรงไหนนะคะ สามารถไปคอมเมนต์ได้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดได้เลยนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด
ไลค์
กดแชร์กดกระดิ่ง
แชร์กดกระดิ่ง และกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
Yeah.
และอย่าลืมนะสำหรับน้องๆเพื่อนๆ สาวก นักเต้น reaction ใครอยากเสริมหล่อเสริมสวยเสริมความงาม หรือเสริมความมั่นใจกับตัวเอง
Yeah.
บอกได้เลยครับว่าต้องไปที่
กังนัมคลินิก
กังนำคลินิก
บอกได้เลยฮะว่าสุดยอดครับ ใครอยากไม่จะมีผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าหลายอย่างการดูแลผิว แล้วก็เกี่ยวเรื่องอ่าการแว็กขนหรือว่าเลเซอร์กำจัดขนนะครับ บอกได้เลยว่าดีมากเลย ใครใกล้ที่ไหนก็สามารถไปตรงนั้นได้เลยนะครับอย่าลืมโรงเรียนของเรามีทั้งหมด สาม ที่ที่แรก Boss Dance Studio พัทยาเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยครับ ที่ สอง
บอร์ดสตูดิโอระยองครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยครับ ที่ สาม
บอสแดนสตูดิโอชลบุรีค่ะ
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับอ่าเพื่อการไม่เสียเวลา
เย่
เดี๋ยวเราไปเลย
Yeah.
บายบาย
ยัง
นี่
วันนี้ค่ะทุกคนหลังจากเมื่อกี้เราดูวงใหม่ไปใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้เราก็จะมาดูวงใหม่เหมือนกันที่เราไม่เคยดู
ฮะ
แต่ว่าไม่ถือว่าใหม่เท่าไหร่ เพราะว่าเขาเดบิวต์มาสักพักแล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ แต่ว่าปีที่แล้วเราหายไป นั่นแหละค่ะ
เราหายนานเลยครับ
เราหายนานเลยเราก็เลยถือโอกาส เริ่มดูแล้วก็ดูเพลงแรกของเขาด้วย เพลงเดบิวต์ชื่อเพลง
อืม
โอ้
ว่า
Kiss of Life
Kiss off อุ้ย
ชื่อเพลง ชื่อเพลงชอบจัง่
นี
เย
อุ้ยอุ้ย่
ชื่อวงคือ Kiss of Life ทุกคนอาจจะรู้จักรู้จักไหมคะ
หนูว่าครูต้องตกใจแน่ๆค่ะ
ไม่
เพราะว่า
ไม่
มีคนไทยค่ะ
ใช่ค่ะเขามีคน
เฮ้ย
แล้วก็เป็นคน
ไทย
ว้าว
ที่ฝ่าฟันมานานมากค่ะ
นัตตี้ค่ะ
ว้าว
คุณครูรู้จัก
เอาเหรอน้องนัตตี้เห
ใช่ นัต
ใช
รอ
ตี้เทแล้วตอน่นี้แบบดีใจมากเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างหนูชอบใช่
หนูติดตามตั้งแต่เขาอยู่เจ วายพีอ่ะ
ตั้งแต่เขาออกรายการนั่นแหละดูเหมือนกัน
ซิกทีน หนูชอบเขามาก
ก็น้องนัตตี้ก็
ใช่ค่ะ
โอ้ย อยู่แทบจะเป็นรุ่นรุ่นพวกพี่เอิญเลยมั้งใช่ไหม
หมายถึงอายุใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเกี่ยวเรื่องการแข่งขัน เกี่ยวเรื่องแข่งขันเอ้ยรุ่นน้องกว่าสิ
หนูเห็นหนูไปเจอคลิปโน่อะเต้นข้างๆนัตตี้ด้วย
จริงเหรอ
ตั้งแต่สมัยนัตตี้ตัวเล็กๆแล้วก็โน่ตัวเล็กๆอ่ะ
นุ่นจะต้องไม่มา
รู้จักรู้จักกัน
ใช่
ใช่หนู
รู้จักกัน
รู้จักหนูเคย
หนูเจอคลิป
คุณรู้จักพ่อแม่พ่อแม่เขาก็เคยคุยคุยกันแล้วก็ก็ขอให้น้องแบบว่าได้ดังสมใจครับน้องพยายามมา
เห็น เหมือนเขาจะอยู่ในวงการเต้น ใช่ใช่
มา
ตอนนี้ดัง
นี่แบบปัง
เยอะๆจริงๆ
มาก
มากครูมาอันนี้ครูต้องดู
อืมใช่ใช่
เริ่มเลย Kiss of Life สี่คน
I really want, I really want, I really, I really want what
นี่คนนี้คนนี้
นัตตี้สวยขึ้นเยอะนะสวยมาก
เออ นี่แหละคนไทย นี่
แซ่บมาก
โอ้
โอ้
โอ้โห
ท่าเขาเยอะมาก
มีสี่คนเองเหรอ ว้าว
ใช่ แต่สี่คนแบบเลิศเลิศทั้งนั้นเลยครูนี่
โอ้โห โอ้ยเสียง
너만 알고 있으면 된 거야. 누가 뭐라든지 넌 너야. 낫지 않는 옷은 벗어던져라. Back it up, back it up. I wake you up, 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 up.
โอ้โห เฮ้ยน้องสวยขึ้นมาก
ใช่ดูเป็นสาวขึ้นเยอะ
เออ
นี่หนูชอบคนนี้ด้วย
วู้
Just like this.
โอลายสวย
โอ้
Power Dynamic ดี เพลงติดหัว
ใช่ดังมาก
โอ้มุมกล้องสวยอ่ะ
난 who's hot like this? Why why 둘러봐도 they're not like this.
วู้น้องเป็นเอกลักษณ์ของตัวน้องมากเลยอ่ะ
Yeah, I really want what I love, I can't get enough.
โอ้
โอ้
너만 알고 있으면 된 거야. 누가 뭐라든지 넌 너야. 맞지 않는 옷은 벗어던져라. Back it up, back it up. I wake you up, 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 up.
วู
อู้
้
กล้องเมื่อกี้
ภาพสวย โอ้ power dynamic โอ้เหนื่อยนะ
Like this. 내 꿈은 on your lips. Just like this. อืมมีวิ้งนะ
โอ้
Yeah, like this. Can you do it like this? 네가 느끼는 감정
อืม
자연스런 너를 이끌 어가
สวย นะทุกคนเลิศมากเลย
อืม
สี่คนสี่ character เลยอ่ะ
อื้อหือ
เสียงนี่แบบโอ้โห
Just like this.
เอ
We
ขนลุกเลย
วู้
like this.
โอ้ power ดีมาก
Just like this. We gonna move like this. Just like this.
อืม
ว้าว
อุ้ยถ้าจบ
โอ้ โห
ทำไมถ้าจบแบบ ตัวแม่มาก
โอ
ว้าว
ว้าว้
ยอย่างนี้น่าเปลี่ยนชื่อวงนะ
เลิศ
Kiss of Death
ว้า
จูบแล้วตายเลยอ่ะคือแบบว่าโอ้โห
อุ้ย เขา
จูบจากตาย
ไม่ใช่คือแบบคือ
Of Life
perfect อ่ะ
Yeah.
เออแบบโอ้โห
ดี
ดีมากดีมากดีมากคือแบบตบมือให้เลยกับความพยายามสี่สาวไม่ใช่แค่
ดีทุกคนเลย
อืม
ของแนตตี้คนเดียวแต่ว่าสี่สาวนี่คือแบบสุด
อืม
นัตตี้
ยอดมากจริงๆและบอกได้เลยว่าแนตตี้เป็นคนที่พยายามมากตั้งแต่สมัยเด็กละที่ที่คุณรู้จัก
อืม
ความจริงถ้าโนเอาจริงนะโนก็เป็นศิลปินได้เหมือนเขาเหมือนกันเออป่านนี้โนไม่ได้ได้ไม่ไม่ได้นั่งอยู่นี่ละ
ใช่ใช่
ไปละไปเกาหลี
เอาเอาจริงๆนี่ไปไปเกาหลีอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยเออ
อ้าว
ไปเดบิวต์ไปเด
อ๋อ
ไม่
บิวต์
โดนเรียกตัว
อยู่ไงตอนนี้ไม่อยู่
ไม่แน่
หรอก
แหมมีการนินทาด้วย <laughs> สงสัยจามจามจามแหลมมั้งน่ะ
แพ้หนักกว่าเดิม
แพ้อะไร
แพ้เธอ
อันแน่ดีนะเขาไม่เล่นไม่เล่นแล้วเออ
โอ้ยเป็นสี่เป็นสี่คนที่คุมอยู่มากทั้งเพลงทั้งเพลง
ใช่แต่ละคนก็คือแบบดีกรีไม่ธรรมดา
อืม
เออ
นี่ก็สองพันป่ะมีใครหนึ่งเก้าป่ะแบบ
อ๋อ
เหมือนจะมีหรือเปล่า คุยกันไปค่ะเดี๋ยวดูให้
ก็นัตตี้ก็น่าจะอายุประมาณพวกพวกพวกเราอ่ะเออพวกพวกเออประมาณ
สองพันห้าป่ะสองพันสี่สองพันห้าป่ะหรือ
อุ้ยสอง
ประมาณ
สองพันสอง
พันห้าเลยเหรอ
เจ็ดอ่ะ
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
เจ็ด
อ๋อก็ถ้าถ้าเข้าเข้าโนป่ะ
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
สองพันเหมือน
อืม
สองพันเป๊ะเหรอ
จะเด็กสุด
นัตตี้อะนะ
ไม่ใช่แก่สุดสองพันจูลี่
อื
อืมโหนี่
จูลี่สองพัน
ม
ขนาดแก่สุดแล้วนะ
โอ
คนนี้ส้องพัน
โอ
อ่า
้
นัตตี้สองพันสอง
ไอ้
อ่
เมื่อกี้บอก
อ่
า
สองพันสอง
า
นัตตี้สองพันสอง
สองพันสองนี่อายุเท่า
ใครอีก
ยี่สิบสองครับ
ไหร่วะยี่สิบสอง
เบลสองพันสี่คนนี้เบลสองพันสี่
อืม
เอ้าเพื่อนเจ็ด
ชื่อเบลเพื่อนเจอันนี้สองพันห้าเด็กสุด
ว้า
โอ้โห
ฮานุนฮานุนสองพันห้า
อืม
คนไหนแก่สุดนะ
คนนี้จูลี่สองพัน
สองพัน
จูดี้
นี่แก่สุด
นี่สองพันสองจูลี่
จูดี้
จูลี่จูลี่
อ๋อจูลี่
ดีดี
จูดี้
พูดถึงไหม
อินจัดอะดิ
อ๋อ
จูดี้
พี่จองกันเหรอ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับ
เออ
จูลี่
แฟนบอยแฟนบอย
อ่า
จูลี่
คือ perfect เลยอ่ะ
เลิศมากแต่ละคน
อย่างที่เจ๊บอกสี่คนคือเอาอยู่อ่ะคือตอนตอนแรกตกใจว่าฮะแค่สี่คนเหรอ
ใช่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  อ่าใช่
จริง
คือ
ใช่ใช่
มันมันเป็นการที่แบบเขาทำมาได้คุณภาพดีมากเลยมันทำให้รู้สึกว่าครบองค์องค์ประกอบหมดทุกอย่างอะ
ใช่ ทั้งเสียงเพลงทั้งท่าเต้นอะ
ความคม เสียงเสียงก็โคตรดีเลย
เพลง
เสียงสูงมาก
แบบว่าโอ้โหคุณภาพ
ใช่วงนี้ไหมที่มีคนมาจาก วาย จี หรือไม่ใช่
ใช่ใช่มีมีมี
คนไหน
เหมือนจะเป็นเบล
อ่า
เป็นนักสืบอ่ะ ใช่คนนี้ไหม
เฮ้ยอันนี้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 ของของค่ายอะไรอ่ะ
เออเป็นค่ายใหม่ค่ะครูอ่ะหนูดูเลย
โอ้ว้าว
อ๋อค่ายบอส
ไม่ใช่ครับ
เอ้ยอะ
แต่ทุ่มมากเลยนะ
ค่ายว้าว
เป็นค่าย เอสทู
ว้าว
Entertainment เห็นเขาว่าแบบแต่เป็นค่ายที่ลงทุนมากเพราะว่าเปิดมาด้วยโซโล่แต่ละคนอะ
โอ
อืม
ที่ที่นัตตี้มีเพลง
้
Sugar Coat อะ
อืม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 
โอ้
ทุกคนน่ะอันนี้น่าจะรู้จัก
นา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 
นั่นแหละค่ะทุกคนเหมือนแบบเปิดมาแบบมี
รู้จักปะ
story ที่เป็นเป็นเรื่องราวกัน แต่ว่าทำคนละเพลงอ่ะ
อ๋
เออ
แล้วก็มารวมกันเป็นเพลงนี้อะไรเงี้ย
อ
โอ้โห
เชโด
ใช่แบบเขาค่ายลงทุนมากแล้วก็แบบสมความคุ้มค่าแบบทุกคนก็ตอบรับดีหนูว่า
อืม ใช่
อันนี้อันนี้ก็คือดังแล้วถูกไหม
ดีมาก
ดังอยู่นะ
ดัง
โอ้ยยังไง
ดัง
ว่าดัง
ก็ดังครับ
เยอะ
ในระดับหนึ่งใช่ดังเลยแหละ
ดูขนาดเนี้ยยังไงก็ดังก็ขอให้น้องน้องนัตตี้กับกับวง Kiss of Life ดังแบบทะลุ
จูบชีวิตเขาบอกน้องจูบชีวิต
แบบสุดๆเลยนะ
รูปปูปัง
จูบเพื่อชีวิต
เออ
ใช่
เอาแบบนี้เลยไม่เอาแบบนี้ ต้องเอาแบบ
โหครูดูตอนเขาชูแล้วก่อนเขาไม่เขาแบบ
<laughs> พุดังแบบ <laughs> โคตรเก่าอ่ะโอเคมาเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับในช่วง
ใช่ใช่ใช่
ลีแค
Recap